อ่ะช่วงนี้ใครจะโพสต์อะไรก็ตามนะครับต้องคิดดีๆคิดหน้าคิดหลังคิดแล้วต้องดูว่าโพสต์ไปแล้วมันจะมีผลอื่นๆตามมาหรือเปล่า
ค่ะ อืม
อย่างเคสนี้ถ้าใครได้เคยเห็นภาพนี้นะฮะเป็นภาพของผู้หญิงโพสต์รูปคู่เอาไว้กับปืน แล้วในภาพเนี่ยเหมือนจะมียาเสพติดอยู่ด้วย
ค่ะ
ตำรวจก็เลยไปตามตัวอ่ะเดี๋ยวไปดูภาพกัน คือภาพที่เห็นเนี่ยคือโชว์อาวุธปืนหลาเลยแล้วก็มีข้อความ ทางโซเชียลมีเดียเขาบอกว่าน่าจะเป็นการโพสต์เพื่อข่มขู่
ค่ะ
คู่อริ
อืมแต่ว่าเห็นบางข้อความเนี่ยเขียนไว้ชัดว่าเหมือนจะไปโพสต์ข่มขู่ตำรวจด้วยคือท้าทายเลยอ่ะ
แต่ เออ ก็ดูแล้วตำรวจที่เทพาจังหวัดสงขลานะฮะเขาก็เลยไปขยายผลจากรูปรูปนี้สุดท้ายก็สามารถที่จะไปจับกลุ่มตัวได้สองคนด้วยกันครับคนแรกชื่อว่านางสาวไพลินแสงทวีอีกคนหนึ่งชื่อว่านางสาวฮาฟิชะ
ค่ะ
มูซอยนาอายุ ยี่สิบสี่ ปีจับได้ที่บ้านไม่มีเลขที่ครับในหมู่เก้าตำบลสะกอมอำเภอเทพาแล้วก็ไปยึดปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอกมีเครื่องกระสุนปืนจำนวนหนึ่งโทรศัพท์มือถืออีกสามเครื่องแล้วตรวจปัสสาวะก็พบว่าปัสสาวะของนางสาวไพลินมีสีม่วงด้วยก็ขยายผลอยู่ว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือเปล่า
ค่ะตำรวจเขาก็ไปสืบสวนจนทราบว่าผู้หญิงที่ปรากฏในภาพเนี่ยคือคุณไพลินแน่ๆแหละแล้วการตรวจสอบยังพบด้วยว่าไปเกี่ยวข้องกับคดียาบ้าในพื้นที่ของสภ.เทพากับสภ.จะนะก่อนหน้านี้ไปดูประวัติอาชญากรรมนะคะมีคดีที่ครอบครองใบกระท่อมอยู่หลายครั้งเขาไปสืบทราบมาว่านางสาวไพลินคนนี้ก่อนหน้านี้หนีไปซ่อนตัวอยู่ในบ้านเลขที่ที่ไม่ได้ระบุเอาไว้ค่ะในพื้นที่หมู่เก้าตำบลสะกอมอำเภอเทพาตำรวจก็ตามแกะรอยไปจนกระทั่งติดตามจับกลุ่มตัวมาได้พร้อมกับเพื่อนอีกคนหนึ่งคือนางสาวฮาฟีชะค่ะซึ่งการสอบสวนนางสาวไพลินก็รับสารภาพว่าตัวเองเป็นคนไปถ่ายรูปกับอาวุธปืนจริงๆ
อืม เออแล้วก็เบื้องต้นนะฮะทางตำรวจก็แจ้งข้อหาทั้งสองคนว่าร่วมกันมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็เสพยาเสพติดให้โทษซึ่งกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าก็จะนำตัวมาแถลงถึงรายละเอียดอีกครั้งนะครับเชื่อว่าทั้งสองคนเนี่ยนะครับน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับกระบวนการค้ายาเสพติดตอนนี้กำลังไปสืบสวนสอบสวนหาผู้ร่วมขบวนการหรือว่าอาจจะขยายผลไปหาเอเย่นรายใหญ่ได้